เฮ้ย
อืม
เหนื่อยเลยอะสเกลจัง
อืมนั่นสิ
creeper ทำไฟไหม้บ้านโหยกว่าจะเก็บบ้านเสร็จโอ้โหแทบตายแทบตาย
อืม
ไปดูอีกทีหนึ่งดิ
เย็นเลยด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้าแล้วยาย creeper ยายคู่หูตัวจิ๋วไปไหนน่ะ โอ้โห
อ้าว
เย็นแล้วด้วยโหเก็บบ้านจนเย็นหายด้วยหายสงสัยหนีความผิดไปแอบอยู่ไหนอยู่บนห้องนอนปะกัน
ไปพักข้างบนหรือเปล่า
โอ้ยเหนื่อยมากอยากจะอาบน้ำแล้ว ไปอาบน้ำกันไหมสเกลจัง
อาบน้ำเหรอ ก็ได้แหละเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอกลับก่อนแล้วกันนะ
กลับเลยเหรอไม่อาบน้ำด้วยกันดิจ๊ะอะ
อืม อ๋อไม่เป็นไรแกอาบเถอะ
อาบน้ำด้วยกันเลยจ๊ะอาบน้ำ อาบน้ำไหมคะอาบน้ำไหมจ๊ะอาบน้ำด้วยกันไหมจ๊ะ
<chuckles> ซอมบี้จัง
อาบไม่ได้เหรออ่ะเดี๋ยวไปส่งไปส่งไปส่ง
อาไปส่งไปส่ง
โอ้ยเฮ้ยประตูบ้านเปิดด้วย
อ้าวอ้าวแล้วใครให้ปิดประตูบ้านอะซอมบี้จังปิดประตูบ้านเหรอ
ฉันว่า creeper จะ
อืม Creeper แน่นอนเลยใช่ไหม
ตัวจิ๋วเราอะตัวจิ๋วเราอะต้องหนีออกจากบ้านมาทำบ้านไว้บ้านมันหนีออกจากบ้านแน่เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ProGresS 89 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ
<chuckles>
โชคดีนะเพื่อนฉันเหนื่อยมากเลยวันนี้โอ้เดี๋ยวมืดแล้วเมื่อกี้ยังเย็นอยู่เลย
โอเค อืมนั่นแหละมันดึกๆแล้วด้วยแหละอืม
เจอกันจ้ะ
ถ้างั้น ขอตัวกันนะบ๊ายบายเจอกัน้นะ
ได เจอกันจ้าและปิดประตูอัดหน้าเพื่อนปิดประตูอัดหน้าเพื่อนบ๊ายบายนะเพื่อน
พักผ่อนดีๆอะไรเงี้ย
อาบน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว เฮ้ยไม่ไหวเลย เฮ้ยโหยห้องน้ำยังมืดยังมืดอาบน้ำก่อน โอ้โห อายสบายตูดโอ้ยสบายตัว เฮ้ยอาบน้ำ โอ้ยถึงเราจะเป็นซอมบี้ไปแล้วแต่เราก็ยังรักษาความสะอาดอยู่ไม่ได้นะถึงจะกินเนื้อเน่าก็เถอะไหนดูสิ จ้าจิ๋ว โหโหอยู่ไหม โอ้ยที่เตียงก็ไม่อยู่ไปไหนวะเนี่ยไหนดูโต๊ะคอมดิ เฮ้ยโต๊ะคอมก็ไม่อยู่โอ้โห 2 ทุ่มกว่าจะ 3 ทุ่มเร็ว โอ้ยนอนดีกว่าแล้วพวกนี้จะได้ตื่นแต่เช้า เฮ้ยเช้าแล้ว เฮ้ยเมื่อคืนนอนคิดทั้งคืนเลย รู้สึกไม่ค่อยดีเลยที่ทะเลาะกับพิกซอมบี้ อยากจะไปเคลียร์ใจ เพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างที่จะรุนแรงไม่อยากทะเลาะกันนะเนี่ยเพราะว่าต้องเจอกันที่โรงเรียนด้วย จะมองหน้ากันลำบากไหมนะเนี่ย เฮ้ย บ้านพิกซอมบี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ เพื่อความสบายใจชวน skeleton ไปเป็นเพื่อนดีกว่า ไปหาที่บ้าน skeleton ก่อน เฮ้ย อยู่ไหนนะ ประตูปิดประตู โอเค Skeleton บ้านอยู่ไหนนะน่าจะแถวๆนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะไหนดู map สิ น่าจะอยู่ประมาณนี้โอเคโอเค อันนี้บ้านใครอ่ะ เฮ้ย บ้านพิกซอมบี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อุ้ยไม่ใช่แล้ว นี่ไงบ้าน skeleton จังเฮ้ยหลังนี้แหละ สีม่วงขนาดนี้น่าจะใช่นะเนี่ยสเกลลองดูลองกดดู skeleton จัง ฮัลโหล skeleton จัง เฮ้ย สเกลจังถ้าไม่ตอบนี่จะเข้าไปแล้วนะ ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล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 เฮ้ยไม่มีคนตอบจริงนะเนี่ยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ยเข้าไปแล้ว ขอเข้ามาหน่อยนะคะขอเข้าบ้านหน่อยค่ะได้เลยเขาให้อนุญาตแหละไหนดูสิ เฮ้ยไม่มี เฮ้ย เฮ้ยไม่มีเนี่ยอะไรตรงนี้เหรอ เฮ้ย skeleton จัง เกลจัง เฮ้ย สเกลจังนี่ไงเจอแล้ว เกลจังเกลจัง
ไม่ฟัง
โอ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวกันโอ้โหตัวร้อนจีเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่บายเหรอ เป็นโครงกระดูกป่วยได้ด้วยเหรอ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยโคกระดูกก็มีหัวใจนะ
เอาโอ้โหทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยงั้นเดี๋ยวรอนี่แป๊บนึงนะรอเลยรอ
เราจะไปไหนอ่ะ
จะไปหายาไงหายาทำข้าวต้มนอนพักเยอะๆก่อนเลยเดี๋ยวมา
อ๋อมา
เฮ้ย
โอเค
โอ๊ยโอ้โหรีบโดนลงมาเนี่ยดูดิโอ้โหตู้เย็นไม่มีอะไรเลย โอ้โห ฉันก็ไม่มีอะไรเลย โอ้ยเตาแตะเอ้ยเตาแก๊สไม่มีอะไรเลยในทุกตู้ไม่มีเลยโอ้โห ไม่มีเลยอ่ะ โอ้โหอยู่ยังไงใช้ชีวิตอยู่ยังไงของกินไม่มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกลจังมันไม่มีของกินยาไม่มีให้เลยอ่ะทำไงดีอ่ะ เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว วันนี้ไม่เป็นไรหรอกมั้งคือเราเป็นคนที่กินอาหารน้อยอ่ะไม่เป็นไรหรอก
จริงนะ
อืม
โอ้ย เฮ้ยยังไงดี
แล้วว่าแต่มาหานี่มีอะไรหรอ
คือว่าจะไปเคลียร์กับพิกซอมบี้อ่ะดีมะ
อ๋ออืมก็ดีนะ
แต่ว่าตอนแรกอะมาจะมาชวนสเกลจังไปด้วยแต่ว่าไม่สบายให้นอนพักดีกว่านะเดี๋ยวฉันไปคนเดียวก็ได้แล้วก็พักผ่อนเยอะๆเนาะ
<laughs> อ๋อไปคนเดียวได้ใช่ไหม
ได้นอนเยอะๆเนาะ
อืมอืม
กินน้ำเยอะๆด้วยนะถึงจะกินเข้าไปแล้วมันก็ทะลุออกกระดูกก็ไม่เป็นไรหรอกกินเยอะๆนะ
ขอบคุณมากนะ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวมาเนาะ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยว
พักผ่อนเยอะๆเนาะ นอนเลยเอ๊ะที่หาพิกซอมบี้กันเมื่อกี้เหมือนเห็นบ้านแล้ว ถึงก่อนบ้านสเกลจังด้วย เฮ้ยเพื่อนไม่สบายใจคอไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นี่ไงนี่ไงเฮ้ยถึงแล้วเอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ยทำตัวไม่ถูก โอ้โหทางเข้าบ้านมีหลายทางเลยเดะเดะใช่เลยเดะบ้านพิกจัง อ่ะมาพร้อมพร้อมเลย พร้อมมาก ทำใจก่อนทำใจกดออดก่อน เฮ้ยทำใจทำใจเฮ้ยเอาวะพร้อม กด
โอเคมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลย โอ้ สวัสดีอ้าวเดี๋ยวนะนี่คือเจ้าเด็กที่เจอกันที่สนามฟุตบอลเมื่อวานนี่มีอะไรงั้นเหรอ
คือว่า คือดูคือว่า ไม่บอกดีกว่าไม่บอกแล้ว
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หนูจะมาขอเจอกับพี่ซอมบี้หน่อยค่ะ
อืมพี่ว่าอย่าเลยดีกว่านะอารมณ์เจ้านั่นมันขึ้นขึ้นลงลงนะตอนเนี้ยนะ
หนูอยากเคลียร์ไปเลยนะคะว่าแบบว่าทำไมต้องเกลียดหนูขนาดนั้นด้วยอะเพราะว่าแบบ มันถึงขั้นตบกันเลยตบเลยทำอะไรร่างกายหนูแผลเต็มตัวแล้วหนูว่ามันเกินเหตุไปแล้วหนูอยากจะแบบเคลียร์ค่ะหนูไม่ไหวแล้วค่ะจริงๆ
อ๋องั้นเหรอแต่พี่ว่า อารมณ์เจ้าพิกตอนนี้มันยังไม่ดีขึ้นเลยนะ
ใครมาอ่ะพี่ไม่ต้องเอาเข้าบ้านเลยนะวันนี้หนูหงุดหงิดไม่อยากรับแขก
นั่นไงเห็นไหม พี่บอกแล้วพี่ว่า เองกลับไปก่อนเถอะ
ไม่อะอยู่ข้างบนใช่ไหมพี่หนูไปละ
เออเดี๋ยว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 ใจเย็นๆสิ
ข้างบน ไหนสิข้างบนใช่ไหมอยู่ข้างบนใช่ไหมไหนนี่ไงนี่ไง
ฮะ นี่เธอกล้ามากเลยนะบุกมาถึงบ้านฉันเนี่ย
ฉันอยากแค่จะมาคุยอะ ทุกวันนี้มันแบบมันร้ายแรงเกินไปแล้วอะ
ร้ายแรงอะไรกันยะเฮ้ยคนหน้าหงุดหงิดโผล่มาตรงหน้าเลยออกไปซะ
เธอชอบรุ่นพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่รุ่นพี่เป็นของฉันและฉันก็ชอบมานานแล้วด้วย
งั้นเธอก็เอาเหอะ ฉันก็แค่เห็นว่ารุ่นพี่หน้าตาดีเท่านั้นเองไม่ได้อยากจะทะเลาะกับใครเพื่อแย่งผู้ชายหรอกนะมันแย่อะ
ฮะมามุกไหนเนี่ยเมื่อกี้ยังตบกันตายอยู่เลย
ก็ฉันไม่อยากทะเลาะแล้วว่ะนะ
เอางั้นแน่นะแน่ใจว่าจะไม่ยุ่งกับรุ่นพี่อ่ะ
นี่เลยแน่แน่มากจริงๆเชื่อเราดิเชื่อนะเชื่อ
งั้นฉันก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะ
จริงอะ
อ่าอ่าอ่า
งั้นฉันก็กลับก่อนนะ
ก็ขอให้มันจริงแล้วกัน
ไปนะโชคดีนะ
งั้นก็ไปไปไปเชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวเราเจอที่โรงเรียนจะได้มองหน้ากันติดไง พูดจริงนะจริงนะ
ไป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 ได้แล้ว จ้าจ้าจ้า
เอ้ยจริงด้วยโอเค
ไปไปกลับไป
เคลียร์ใจแล้วนะเนี่ย
รู้แล้วไปเถอะน่า
จะไม่ตบกันแล้วนะ
ไม่ตบแล้วไป
ไม่ตบแต่ฉันจะตบเธอแทนนั่นแหละ
ไป
<laughs> อ๋อรุ่นพี่คะหนูไปก่อนนะคะ
โอเคโอเคขอให้โชคดีล่ะขอให้โชคดีล่ะ
แต่ดูดีๆก็หล่อนะเนี่ยรุ่นพี่คนนะ ก็ได้อยู่ได้อยู่แต่ผอมไปผอมไปผอมไปเหมือนแบบเหมือนขี้กาวไม่เคยมีอะไรจะกินเขาเนี่ยแหละ
เอาหน้า เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้า
ไปแล้วค่ะรุ่นพี่รักก่อนค่ะรุ่นีพี่ค่ะ
โชคด
กลับบ้านดีกว่า
โอ๊ยโอ๊ยใครปาอะไรเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยวันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยทำไมเกิดแต่เรื่องแปลกๆกับเราทั้งวันเลย
โอ้ยจะโวยวายอะไรเนี่ยพี่จะเล่นเกมเสียงมันดังเข้าไหม นี่เนี่ยเบาๆหน่อยได้ไหมฮะ
พี่วันนี้หนูซวยทั้งวันเลยแทนที่จะเป็นห่วงน้องขึ้นมาด่าแทนนี่นะ
แล้วมันทำไมล่ะใครทำอะไรเธออีกเนี่ย
ไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆก็มีระเบิดใส่ยืนคิดถึงรุ่นพี่ซอมบี้อยู่ก็มีคนผลักตกน้ำ
เอ้อสงสัยเธอต้องไปทำบุญบ้างแล้วแหละ
พี่อ่ะ
เออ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 พี่ไปก็ได้อย่าเสียงดังล่ะมันรบกวน
อะไรกันเนี่ยโอ๊ยหงุดหงิด
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ